มาผมเข้ามาดูนะ วันนี้มา stream วันเสาร์นะ มาผมเข้ามาดูนะฮะ ดีคนดูหนึ่งคนเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ดีคนดูสองคนครับ ฝากกดติดตามด้วยเลยใครเข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ใกล้ถึงหนึ่งหมื่น subscribe แล้วฝากกดติดตามด้วย ใครไม่ติดตามผมบอกเลยนะว่าเตรียมตัวตกนรกได้เลย นะครับ เตรียมตัวตกนรกได้เลยครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือยกเลิกติดตามนะฮะ ดีคนดูห้าคนนะ ยอดไลค์ผมไม่ต้องการนะผมต้องการยอดผู้ติดตาม เพื่อเป็น แรงบันดาลใจให้ถึงหนึ่งหมื่น subscribe นะหนึ่งหมื่น subscribe ก่อนนะฮะเข้ามาดูแล้วกดติดตามเลย นะครับผม ใครไม่ติดตามผมลงคลิปสั้นไว้แล้วเตรียมตัวตกนรกนะ พวกเองเตรียมตัวตกนรก โอเคครับกดติดตามขอบคุณครับ นะกดติดตามฮะ ดีครับ สวัสดีคนดูสิบสองคนครับสิบสองคนมีใครยังไม่กดติดตามรีบกดติดตามครับ ก่อนที่จะถูกตกนรกนะฮะ เออ รีบกดซะยังจะดีกว่าไม่กดเลยฮะ ยอดไลค์ไม่จำเป็นเท่าไหร่ฮะ ยอดผู้ติดตามมันจำเป็นฮะ โรนัลโดหนึ่งวันหนึ่งล้านคน ยอดผู้ติดตามนะหนึ่งวันหนึ่งล้านคน นะครับ ดีคนดูสิบสองคนครับ เออ โรนัลโดมิสเตอร์บีทเนี่ย วันหนึ่งหนึ่งล้านคนนะฮะยอดผู้ติดตามเขา ด้วยความที่เขาเป็นคนดังเป็นนักฟุตบอลระดับโลกด้วย นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็กดติดตามเลย นะครับ วันนี้ว่าจะไปแม่ปิงไม่ไปแล้วนะ เพราะว่ามันสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเลยเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่า นะ มันเป็นฤดูฝนด้วยนะครับ ฤดูน้ำป่าอะไรไม่ไปฮะ ดีคนดูเจ็ดคนครับฝากกดติดตามด้วยเด้อผมบอกแล้วว่า นะครับ กดติดตามยังดีกว่าไม่กดเลยนะฮะ
น็อตหน้า
มาครับผมเข้ามาดูนะฮะ
แดง
มันก็น่าแปลกนะบางวันก็ไม่มีคนดูนะฮะแต่วันนี้ก็มีคนดูเข้ามาดูบ้างนะก็ขอขอบคุณนะฮะ มีคนดูหกคนนะ กดติดตามด้วยนะฮะ ดีคนดูเจ็ดคนนะ เข้ามาแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ คือให้มันถึง เก้าพัน เก้าจุดแปดพัน ไวๆก่อนนะฮะ เก้าจุดแปดศูนย์ นะ เออ ยังไม่ถึงหมื่นภายในปีนี้ไม่เป็นไรฮะ แต่ผมจะทำเข็นให้ถึงหมื่นไวๆฮะ ดีคนดูเจ็ดคนครับ ขออนุญาตต้องบล็อก บล็อก ไอ คิว ด้วย นะครับ พอดีมา มาเกรียนนะ นิดหน่อย มาเกรียนนะ ต้องบล็อกนะ ให้มันถึง เก้าจุดแปดศูนย์ ก่อนนะฮะ ปีนี้ผมพยายามเข็นให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์นะฮะ และปีหน้าก็จะพยายามเข็นให้ถึง สองหมื่น ซับสไครบ์นะ ปีหน้ามันไม่ถึงแล้ว สอง สองหมื่นไม่ถึง แต่ปีหน้าให้เข็นให้ถึงหมื่นก่อนนะฮะ ปีหน้าก็เข็นให้ถึง สองหมื่น ปีต่อไป สามหมื่น สี่หมื่นนั่นนะฮะ ปีหนึ่งให้ถึง สามหมื่น สี่หมื่นเลยยิ่งดี เน้นลงคลิปสั้นนะครับผม ช่องผม เน้นลงคลิปสั้นทั้งนั้น นะครับ คลิปยาวผมไม่ ไม่ลงแล้วนะ ไม่คิดลงแล้ว คลิปสั้นอย่างเดียวเลย เพราะคลิปยาวลงไป คนดูไม่มีฮะ คลิปสั้นลงไป สามสี่ ชั่วโมง คนดู สองร้อย สามร้อย ยังพอมี นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเน้น เรื่องลงคลิปสั้นกับ ไลฟ์สดเป็นส่วนมาก นะครับผม แปดจุดหก หมื่นวินาทีด้วย หรือพูดง่ายๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ผมต้องบอกนะฮะ เขาบอกไปฮะ ดีคนดูสองคนนะครับ กดติดตามด้วยเลยนะฮะ ปีนี้เข็น เข็นให้ถึง สองหมื่น อย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเล่นเกมแล้วนะ เออ แต่ผมก็จะยกเลิกการ เล่นเกมไปลำดับ เน้นการทำคลิปเรื่องส่วนตัวเป็นส่วนมาก กับการเมืองเป็นส่วนมากนะฮะ มองเข้ามาดูนะ ศูนย์คนเมื่อกี้ยังสิบสองสิบสามคนเลย ขนาดเขียนปัญญาอ่อนเขียนไม่เป็นเลยฮะเออ มันจบมาจากไหนฮะมันเขียนยังไม่เป็นเลยฮะ เออนะ เขียนมาจากไหนเขียนยังไม่เป็นเลยฮะพิมพ์ไม่เป็นยังไง นี่ครับปยอไม่ได้เขียนอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้เขียนอย่างนี้ เขียนก็ยังผิดฮะเออ จบมาจากไหนครับเนี่ย นะครับ จะเรียนแต่ยังเขียนไม่เป็นนะฮะ โอเคครับผม เมื่อไหร่ถึง เก้าจุดแปดศูนย์ พันนะไม่ได้รู้นะผมไม่รู้เลยว่ากี่พันนะตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้กี่พันแล้ว stream เนี่ย นะ ปีนี้นะพยายามไม่ถึงนะเพราะว่าอีก เท่าไหร่วะสองร้อยคนนะ ไม่ใช่ดิ เออ เออนั่นแหละประมาณสองร้อยคนนะ สองร้อยคนนะครับจะถึงหนึ่งหมื่น subscribe นะครับผมยังไงก็กดติดตามไปฮะ ไปแล้วผมท่านผู้ชมเตรียมตัวไปเด้อ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ก็กราบลาท่านผู้ชมเด้อขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันใหม่ฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ทเวนตี้โฟร์ SHORTS นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ